เมื่อกี้นี่พากันผักกินข้าวสบายดีพี่น้อง
สบายเลยพี่น้อง ไปพ่อของแปลก
กินทานได้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปพ่อของแปลกบ่แปลกคือเก่าอันเดียวเก่าพี่น้องไอ้ของเน่า
ปีกไก่เน่าพี่น้องเอ้ยปลาปีกแปดเก้าสิบ
หากบ่มันก็สิเฮ็ดแซ่บๆอยู่หน่อยนึงคันบ่เน่าก็พอกินอยู่
เออ เออน้ำมันเน่าอ่ะติเน่าจนเหม็น
เจ้าก็ เจ้าก็
แม่ซุยจังนอกมันน่ะเหม็นเนาะมาทางในมันน่ะหอมอยู่
อืม
เจ้าก็แบบนัวอยู่
อืม
ข้างในอะเป็นตะกินอยู่เนาะ
อืม
ทางทางในนั้นทางในแหละมันเหม็นน่ะก็จะเบียบนอกมัน แข้งมันน่ะได้กูไปกินจุดท้ายก็กินอยู่
มา
กินสองสามคำอย่าเลย ฮอดบ่กินประดามเพียงหนึ่งเจ็ดแปดสิบ
ก็ใครอยู่กลัวตอนนั้นอยู่ใครกลัวมือน่ะอยู่ มือน่ะติ
ร้อยเจ้า
แจนเจ้า
เออแสนเจ้า แสนสามสิบ
ผัดไก่ผัดไก่พันเนื้ออ่ะเด้วันนี้
เออค้า
ยังคือลูกทอง
ผัดผัด
ค้าลงน่ะแสนสามสิบ
ผัดปิ้งผัดจักอีหยังจักอบไปแต่ข้าวได้ นัวกับบ่นัวซื่อๆอยู่
แอะแอะแอะ
ต่อห้องกินเองนำเนาะเนาะ
แอะ แจ๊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 
แม่น รอแล้วเราบ่ซ้ำเฮ็ดกินเองหักบ่เฮ็ด
แจ๊
เฮ็ดขายก็เฮ็ดให้มันสีแซ่บๆแน่อันนี้ทั้งเน่าทั้งพิซังก็มาขายให้ลูกค้า
แจ๊แจ๊ แจ๊ แจ๊ดีเลยพี่น้อง
บริโภคบ่กินนี่มันก็อยากลาบนะ อืม
ชื่อแล้วห่านเนี่ย
ปานน่ะปิ้งไก่สดๆมันกับ มันกับบ่อยากเสือแล้วเนาะตัวกันน่ะนี่เสนอ
ห่าน พ่อใหญ่กระเทยนะนะพอดีกิน
ให้ให้เจอพ่อใหญ่ตุ้ยได้เนาะนั่นนี่วู้
เออแล้วก็ว่าเลยเออ
ไม่ยังอันนี้ไม่ช่างอันนี้คือเนาเราก็ว่าแล้วห้องว่าว่าคนเลยฮะ
กินบ่ได้ดอกแล้วก็ว่านะ
อืมที่บ่ได้บ่ได้แบบนี้เราก็
ว่าอยากเปลี่ยนโตหมดแล้ว อย่าอย่าอย่าอันเถอะ เบิ่งนะจับจับ
ถิ่มหน้าปรุง เงียนล้างเลย ข้างนอกกับทีม
เต่าเอ้ยเต่า
จับขาไว้
เต่าติ๊กติ๊กติ๊กเต่า
แขวเนี่ยกูช่างแขวเนี่ยช่างแห้งนะแขวเนี่ย
เต่าติ๊กติ๊กติ๊กเต่า
แขวเปลืองเงินดิ
ไหน จะกล้องอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
แขวเปลืองเงิน
อืมจกดีเด้งแล้วก็ยังห่าง ชัวร์ไง
จับไว้
ห้องไฟ
ออกไว้ขา
ห้องใหญ่ๆกินนมเด้
เฮ้ย
ห้ากระพิษน้ำโป่งมากพี่น้องเลย ปกติจนจากสิบเอ็ดโมงได้จากหอน้ำโป่งนี่ฮะกับแปดโมงสี่สิบหกพี่น้องใกล้น้ำโป่งมาแล้ว ห้าสิหอดบ้านแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ เฮาสิฮอดบ้านประมาณ สิบเอ็ดโมงอยู่นะแม่เนาะ
อืม หากับแปดโมงบ่
อืมห้ากับแปดโมงสี่สิบหก
โอ้ยสิบโมงปลายก็ฮอด
สิบโมงกว่าๆก็ฮอดฮอดไวกว่าแต่ละมื้อเออแต่ละเทื่อพี่น้อง
มันบ่ได้แล่นเต็มที่สิ ปล่อยแล่นอยู่สิ
มื้อนี้อุณหภูมิสี่สิบสี่องศาความร้อนว่าซั่นพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
มื้ออื่นสี่สิบห้ามื้อสี่สิบหก
ก็จะเฮ็ดกว่าให้ก็นอนดีๆกว่าตีน
จุภาพพากันออกแต่เช้าพี่น้อง
นอนดีๆกว่าตีน
ย่านมันร้อนแห้งอะไรพี่น้องก็เลยพากันออกแต่เช้าเพราะว่า ร้อนแห้งหลายตีนรถมันกัดมันแล่นมันก็ร้อนคือกันเนาะ
อืม
เอาน้ำพดหมดแล้ว
หนทางหนทางพอขี้ดินมันก็แล่นนะทูเนาะแม่เนาะ แล่นทูซะว่า
โอ้มันสิเบิ่งรถคันบ่มัน
มันก็เก่งหลายเติบอยู่ดอก
จักหยังวะคือบ่เห็นวะ มันคือบ่บอกในขามมันวะ
มันยัง
ไทยคัน รุ่นกลางบ่ รุ่นใหม่มันออกมามันสิออกมันสิเขียนในขางอะรุ่นนั้นรุ่นนี้
เอ็มนั่นเอ็มนี่บ่
เออคันนั้นสมมุติว่าไอ้
ถ้าเจ้าคันคันเอ็มสองเอ็มสองหกมันบ่แห้ง
ซี บ่แห้งมันน้อย
เอ็มหกสองมันน้อยมันน้อย
มันน้อยจะบ่เห็นบ่อยู่ที่เรียงกันอยู่ในขาง
อืม
ไม่ได้ เอ็ม หกสองบ่น่ะมันน้อย เอ็ม ห้า ห้าแปด สี่เจ็ด สี่เจ็ด
เด้อ
เอ็มเจ็ดหาเอ็มเจ็ดหาเนี่ย
เออ เอ็มเจ็ดห้าน่ะสิใหญ่แน่รุ่นกลาง แต่ว่าก็ ยังบ่ถูก เอ็มนี่ยังเจ็ด เออเก้าแปด
เขาเจ้าว่า คันได้บ่เก้าแปดไปแล้วโอ้เขาเจ้าสุดยอดแล้วไทย
เต็มเปี่ยม
ในหัวใช้สวนเต็มเปี่ยงเลยว่าซั่น ตามที่เอาเงินเขาเจ้าว่า
อันใดบัก ร้อยแปดน่ะบ่ไหว หนักโพด กินน้ำมันหลาย
ว่าเพิ่งเจ็ดหากับพ่อพ่อโตมันได้ยังบ่ได้วิทย์ผู้ได้เนี่ย
เจ็ดห้าน่ะมัน
บ่ได้ละแน่ไปดูผู้อย่าคือคนยืนกับป้านี่เนาะ
เจ็ดห้า
ขนาดแค่ต้นไม้
เออพกไม้
อืมที่ไหนเบิ่งไปยังอยู่คือคน
เจ็ดห้าเป็นตัวกลาง เก้าแปดนะสุดยอดเลยครับ
เอ็ม ยู เจ็ดห้า
ครับ
ของดี
ครับแปดแปด มันไม่ที่ออกมาใหม่ได้แปดแปด
เร่งขึ้นลูก แอนโดดมันห่อนโพด จังน่ากวิทผู้ล่ะพี่น้องนี่ วิทผู้แล้วก็เขาสู่ บ้านเมืองเขา
ถ้าฟังไทยมันก็จะบ่แพงเท่านี้
เออเลี้ยวบนผู้ก็ตกเสียบางเฮียงหวังๆหมดแล้ว
ตกลงเมื่อสองคน
จังไหนก็ฮอดนี่
ยังบ่ได้ผ่านด่าน
ด่านเท่าไหร่
ด่าน
เอาเงินอีกเหรอจัก ตำรวจก็โคตรร้ายพี่น้องเอ้ย
ขาออก ขาออกสิบ่ปานใดขาเข้า อะไรลูกขี้เฮ็ดหยังหรอก รุด ลำเรื่องสิบ่ใช่อีกลำเรื่อง
ไม่ใจ
บ่แม่นบ่แม่นลำเรื่องพวกเขาแก่ของมาขาย
อืม
นี่ลำเลียง
ยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานนะ
อืม สูงสูงพวก ไก่ จอบเห็นกัน
จะได้ผู้อยู่ทางหลัง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องกลับบ้านเนี่ยเด้อมื้อนี้ กลับบ้านกลับเมืองอ่ะ
อีกชั่วโมง
พอดีพอดีเขาไปจากมือก็เจ็ดมือบ่อาทิตย์หนึ่งพอดีแมันบ่
กว่า
ยังได้ไปมื้อวันใด อืมไปมื้อวันประหัสบ่
อืม
กับมื้อนี้ก็วัน
วันศุกร์
เสาร์วันศุกร์บ่มื้อนี้
วันศุกร์มื้อนี้
อืม
พอดีอาทิตย์หนึ่งกับ
อ่า
หนึ่งมื้อ
กับหนึ่งมื้อ
อ่า
โอ้
กายขวด
กายขวบเนาะเฮิกเติบ
ตอบมาแม่เขาจะว่าสิพาขึ้นหมกจองต่อ เขาจะว่าสิไปหมกจองนัดกัน
ก็แม่นได้ไปปักจองกับบ่ทันได้มาซับ <laughs> ไปข้านขี้โคขี้โคงอยู่ผู้
บ่แล้วไปบ่แล้วไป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 กกตัวนั้นเท่ากับบ่อยากปานใด
เออเพิ่นจะไปกลุ่มใหญ่น่ะอ้าวบ่
กกใหญ่ตัวอันเห็นอันอีพ่อว่าเห็นคนยืนโบกมือ
อืม อ่า
มันหลายว่าซั่นได้อยู่ประมาณสี่ศอก
เออเพิ่นอธิษฐานเพิ่นอธิษฐาน คือเห็นผักของผู้เพิ่น เพิ่นละเลี้ยวไปน่ะเห็นมียิ่งโบกมือ
ก่อนเขาตกตายแล้ว เพิ่นบอกจ้องตัวเขาตกตายนะ
อืม อืม
อะไรสุเพิ่นยังสิไปบืนอยู่
เพิ่นชวนกันไปบืนเพิ่นแล้ว
หากพอนะพอเช้าซุยบ่ได้บืนนำเขาดอกพี่น้อง
เก็บเราเก็บ
สิเป็นคนเก็บซื่อๆอีกคนเขาเจ้าผู้กล้าหาญพุ่นแหละ ไปขอเอาได้ดอกขอเนาะ ขอหมากมันน่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
พ่อกับเสียงอะไร อาแต่บุญน่ะคือว่า ต้นผัดสองสามอุ้มกับโบ
คันได้ประมาณสี่สอบคันได้ผัดคุ้มค่าสี่สอบห้าสอบ
เออ อืมเขาเจ้าอย่างเงี้ยนี่เนี่ยบ่เออ
ต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นน่ะ
นี่บ่บ่แล้วจอดมาตะกี้
มันต่ำกว่าสิบไปละ
กลัวเลยสิไปหลาน
สิกลัวแล้ว
กลัวและสิไปหลาน
ยังเขาเจ้าเห็นยัง
พวกจันจอเด้
การเข้าเขามาใช่ใช่
ก็ตกอยู่ประมาณเช้ากว่าล้านถูกจังแหละ
ต้นเดียว
ต้นเดียวนะพี่น้องเขาก็เลยมันเบิดบอลเอาแหละบัดนี้
บางที่ก็อันอันมา
เขาก็เลยสิเวียนไปใส่ต้นนั่นพี่น้อง
หมากสิบ่งามกับมีข้างหมากบ่งาม มีคนไปขึ้นไปเอา
มาบ่งามเขาบ่ขึ้นได้เขาเบิ่งมันดำ
บางที่อาจสิหมากบ่งามกับมี
ย่านมันหมากเถ่า ย่านมันกกเถ่ามันสิหมากบ่งามเด้
มันเป็นหมากดำหมากหยังนะครับแล้วเขาก็กลาย มัน
บอ มันก็มันมันก็ต้องสั่นเบิ่งแหละคืออย่างคือเขาจะว่าแหละ
อ๋อ
คน
เขาบริษัทนะเขามาทุนยิ่งเหรอ
อืม
แต่ละต้นนะเขาจะ ทุนยิ่งเขาเบิ่งซะก่อน
ท่านบ่รอพังเบิ่งในอีโพทางอีโพว่าสรุปว่าได้บ่ ต้นที่เว้ากันนั่นล่ะพี่น้อง ที่ไผกับบ่เลี้ยวบ่แล
เอาหยังครับ ชิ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  กินนมบ่
พี่หนาเอาใหม่พี่น้องเอ้ยพี่หนาอันสิลงแต่หัวที่
อ่า
เออแม่นอยู่คันมันหมากดก
ถ้ามันเป็น
หมากดกปีหนึ่งแล้วช่องจะปีดกเทื่อหนึ่งช่องจะปีดกเทื่อหนึ่ง
หากปีนี้มันสิแรงนี่มันจังดกเลย
อืม
พอได้เก็บ
คน คนที่อึดขาวอึดน้ำ
บางทีก็พอได้เก็บ นะ ไปกายไปเชื่อนนี่มันมันบ่อะไรเนาะเขาบ่ได้เขาบ่ได้ถามเขาเนาะแต่ปีนี้เขาบ่โทรมาถามมาเนี่ย
อืม เอาพี่น้องเอ้ยห้าสิลาคลิปเสียนี่ละพี่น้อง พอกันอยู่เพื่อนพุ่นละบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
อ่า เบิ่งนะให้เบิ่งนะให้